กันอีกแล้วผมเราเดินทางมาที่ตัว EP ที่ 9 นะผมในคอลเลคชัน Happy Meal X กับ TinyTAN นะครับผมตัวนี้เป็นตัว SUGA นะครับผมก็ SUGA SUGA อะไรสักอย่างนะครับ กล่องนี่ผมกล่องแดงๆแบบนี้ครับเป็นตัวที่ ถ้านับกล่องแดงในตัวนี้เป็นตัวที่ 3 นะครับผม นี่เลยด้านข้างก็มี QR code ให้สแกนไปเล่นเกมกันได้ในเกมบอกเลยครับสนุกนะครับผมตัวเกมสามารถสแกนเล่นผ่านคลิปนี้ก็ได้นะครับผม นี่เข้มมา แกะกันดีกว่านะครับ ด้านในนะผมเหมือนเดิมผมมีการ์ดมาให้แบบนี้นะผมเป็นการ์ดสะสมเป็นการ์ดกระดาษนะครับ ตัว figure นะครับผม นี่เลยนะครับก็ดูดีเลยทีเดียวเป็นเสื้อสีขาวผมด้านในเป็นสีแดง กางเกงสีขาวแล้วก็มีโลโก้แม็กนะผมติดตรงนี้นะครับ ทรงผมคาดดำนะครับผมผมสีฟ้านะครับหน้าตาคือดูดีเลยนะครับผมดวงตาชัดเจนนะผม ตัวนี้นิ้วมือนะผมเหมือนจะนิ้วหายนะครับ ข้างขวานิ้วหายนะครับข้างซ้ายนิ้วครบนะครับผม เสื้อผ้าลงสีมาดีนะผมสังเกตดีๆนะครับถ้าดูตรงเสื้อเนี่ยตรงรอยตะเข็บ ซิปเนี่ยมันจะทำเหมือนรอยเป็นตะเข็บถือได้ว่าเก็บรายละเอียดมาดีนะครับถึงแม้จะเป็นงานที่แบบเล็กๆนะครับผม การลงสีตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยผม ไม่ค่อยมีสีเลอะนะครับ ไม่รู้ตัวอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้หัวก็ บิดได้ เหมือนเดิมผมครึ่งหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ฐานสีเหลืองนะครับผม โอเคก็ Make in China นะครับ สวยนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าท่าทางแบบนี้มีตัวไหนที่ทำมาบ้างนะผมที่แบบยืนแบบนี้ผม เท่าที่ดูเหมือนยังไม่มีนะผมอันนี้ก็ แล้วก็ ตัวเกงนะผมมันจะ สกรีนนะผมไม่ใช่สกรีนนะมันเป็นการแบบ เขียนตัวหนังสือครับเป็นตัว SUGA นะครับผม ไม่ใช่ SUGA ครับมันจะเป็นตัว SUG นะผม ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีหรือเปล่านะครับตัว EP ที่ไม่มีนะผม ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว <coughs> นี่ตัวนี้เลย กองแดงตัวแรกครับ มันจะเขียนไว้ตัว RM ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเนี้ย มันอ๋อ SUGA นะผมเพิ่งเห็นตัว A อยู่ทางด้านล่างนะผม SUGA นะผม SUGA นะผมนี่เลยเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะผมสำหรับตัวคอลเลคชันเนี่ยต้องบอกว่าคอลเลคชันกล่องแดงเนี่ย มันมีกิมมิคมีความเป็นแบบ McDonald's มากกว่า กล่องแรกนะผม ก็ประมาณนี้ผม EP นี้ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์ผมใครที่ไม่ทันก็ เสียใจด้วยแล้วกันเพราะว่าทางแม็กเขาเปลี่ยนกฎนะผมไม่ขายผ่าน Delivery ผมขายเฉพาะ ด้านหน้าร้านหรือว่า Drive Thru 2อย่างเท่านั้นนะผม ผมก็เกือบจะไม่ทันแต่ว่าได้มาอยู่นะผมว่าหลังเที่ยงน่าจะไม่มีของนะครับผมโอเคประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าไว้เจอกันครับสวัสดีครับ